วาจาใต้ตามสเลกัน สวัสดีครับท่านเศรษฐีรามใจ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับคุณเตงรองกอเศรษฐี ครับสวัสดีตะบัด สวัสดีครับคุณนุยกินิมเศรษฐี สวัสดีครับตะบัด นั่งตะกับเศรษฐีแต่มาบ้านป้อมมันนี้ตุลาไรไม่ทราบครับ
ไม่มีอะไรจะมาเลย จะมาเยี่ยมตามข่าวทุกๆตะบัด ว่าเป็นไงบ้างปีนี้การทำไร่การทำนาตะบัด
สวยเหลือเกินกับปีนี้ทำร้ายก็ไม่ได้ความทำหน้าก็ไม่ได้พ้น การทำร้ายก็ไม่ได้ความไม่ได้พ้นเท่าที่ควร ปีนี้ไม่ทราบปัญหากับโลกข้าวโพดหนอกเป็นกงเป็น และโลกมาลีหยันยักษ์ได้ก็เป็นสับปะรด ไม่ค่อยได้ความเลย ลูกควายซ้ำที่รอยร้าย พอลูกควายทุกแล้วปากควายไปใกล้ในลาดจีนเจอเป็นสำลีนะ ชาติกัดสัตว์ปัตต กัดตาตั้ง การทำหน้าก็ไม่ได้ความปีนี้ไม่ทราบปันปรือว่านเหนียวออกเป็นข้าว จะยิ่งกว่าออกเป็นยาฆ่าเลยนะ แต่เปตี้มานี่ตุลาไรไม่ทราบ
ไม่มีอะไรจะมาเลย พวกเรามาจากตลาดและได้ข่าว ก็มาแวะเยี่ยมตะพัดและได้ข่าวว่าตะพัดชอบดื่มเหล้า เลย ซื้อเหล้ามาขวากครับตะพัด เอาเลยครับ
นั่นแหละเต็มกล่องครับ นี่เอาผมพอลบมาแต่หลายเดี๋ยวใจ อาบน้ำตบม้อมเย็นแล้วตั้งใจว่าตอนเดียวที่ออกไปกินเหล้าที่ลาด แต่ว่าหนังตาเปื่อนจนที่ว่าพอได้หุ้นกันคน50กินตั้งรอยแต่ตะพัด ไม่บาทนึงนี่ เราข้าวบาทนึงมือคนที่คนเกือก แต่ว่าทุบกันแล้วแต่ร้านแต่เหมือนมือก้อนมันมึกมด ตีกันปัก ตีเธอแม่โก้งมาเหลาปักป้อมกว่าปะ นั่นแหละตัวพยานขึ้นมาย้อนคอบอกให้เล่า นี่อ้วกอีกินกับไม่ใช่อ้วกไม่กินเข้าใจแล้ว
ดื่มที่ตะพัด
กับ ที่พันเอ้ย ที่พัน พี่พันไม่อยู่หรอกใช่คุณพ่อที่พันไปได้ไอ้บอล พี่พันไปบอกอะเอา มึงอ่ะจอกหมายพอเนื้อที่ลกเตตี้เสือล่ามาคว้าพอ ผมจะลกจอกก็ได้แก้วก็ได้ แก้วตั้งแต่ข้างจอกก็ลกบนหิ้ง ตาพัดนี่เบื่อดับอีกองจึงกัน จะใช้วินทีนแล้วหนู ผมจะลกไอ้บอล เดี๋ยวก็คุณพ่อแก้วสกปรกกันมาจากแก้วสกปรกเหรอก็คือว่า ยาที่ลกยา17 นาทีหมอนวดนี่กูไล่กันเลยว่า ไม่ต้องลางอมตลก นี่คือคุณพ่อแก้ว
โอ้เป็นพร
โอ้ไอ้หัวโล้น
ได้นายอัพไปเถอะเยอะ
ขอบใจมากๆกับเศรษฐีที่ซื้อเหล้ามาฝากผม รีได้พูดเลี่ยมเลยอย่างแม่เมื่อเคยจำต้อง ว่าบ้าส้มกับยา วันนี้และตะพัดคือว่าผมจะทราบว่าตอนนี้โตกยาเราก็แสดงความบริสุทธิ์ก่อน แสดงความบริสุทธิ์แม่เลยมดจอก มันแสดงความบริโภคมัน แต่เจงอาจารย์ไม่เจอปุ๊บ กล่าวเจ็ดที่ก้าวแต่ดีกันเลยกว่าบ้าน ที่บ้านค่ะนั่งอย่าเลยไม่ลงนั่งเขา ไม่มีแล้วค่ะ แล้วเนี่ยอารมณ์ฟังลางเลยไหม ไม่ค่ะตุบเบืองเนี่ยแต่เราทำให้คุณเต๋เขากิน เจ็ดแม่นโต๊ะเบืองเนี่ยคุณแป้งกับนางกลอดกันกำ ตัวพอดีเอาคุณเต๋คือเหรอ ก็ใส่ต้มนั่งกับต้มไก่กินก้อนทั้งตัวเบื่อลำเรือไปลักมาตั้ง อ่าน ลักไก่วัดเลยอะแล้วเคยตัดจูแต่ว่าตัดจูอยากปื้นเลย กูรู้ควังเลย แล้วไม่ตัดจูยิงกูยังนุ่งแกกัน แล้วพอล่วงจูจะยิงแมนจริงกว่าป้าโป้งหรอก จะว่าคนรอกตัวที่ก็ยิงง่ายเลย ที่ว่าแต่ที่เจอเล่าบอกว่า ผมไม่จะลืมกูได้เลยนะต้นผมบอกต้นละนี้กันมาเลย กลับมาไม่ได้พอจะยังไงละที่พอจนมาแล้วผมก็ไม่จะอ้อแต่พอให้เจ็บอยู่ ที่ถ้าว่าผมไปบ่อยๆแบบตามแม่เดินได้ผมแล้วเนี่ยเหลือ นี่ไม่รู้ว่าได้ลูกตาพัดว่าตาพัดเยอะทำไมเจ๊ที่ก่อนเลย ตรงไรดูเล่ากู ฉันเจ๊ที่อย่าเพิ่งใจน้อย คนหัวลานกับบ้านไรแต่ใจน้อยนี่เบื่อเจ๊ที่ผมดอกดำดอกปลอกหน้าภาค ไหวปี้ตอนนี้กว่าว่า เอาไว้50 บาท เจ๊ที่นี่ได้แต่ไอ้เบียร์เถงอีจนว่าเถง ไอ้เถงก็เจ๊ที่ผมดอกกำไรผมเล่งไม่ได้หรอก กินกันแล้วกับเจ๊ที่โอ้ไม่แล้ว ที่พอเด้อขวดไปไหว้จะลบป่าไหว้ใส่ผงปลาเพื่อว่าพอปิดเล่ลำปั๊มตัวพี่นะ
ลำชีวิตเลย ไม่ต้องถูกใจแต่ว่าเหล้ายังมีขวดเอาดื่มไม่เต็มที่เลย
โอ้ นั่นแหละเจ๊ที่แต่เจอเหล้าบอกตั้งตัวขวด แต่ผมชอบและเหล้าเปรี้ยวๆกว่าบ้าคือว่ากินในตับแกงนี่ เหลือตับเป็นเล็กเลยยิ่ง คุณเองโตกเลย ผมกินเหล้าข้าวเหลือ ทีนี้เจ๊ที่เบียร์ได้เด็ก เรียกใจบาทร้อยไว้ตรงนี้ใหญ่กว่าปะไปได้ใจเลยใจเลยผมไอ้เหลือไปได้นึกว่าผมพอเลี้ยงต้นก็แล้วกันนะ
มันเป็นอย่างอื่นกัน
ว่าป้าที่อะไรก็บอกเลยจะตีป้อมมากันกอง เหลือต่อเช้าจะเจอแล้วบอกว่าพ่อไปลุยที่เธอมาเป็นหลักๆที่เธอเราข้าวเปิดที่เหลือไป ป้อมเลยก็ตายกระแสตักเราข้าวเลยเหลือไป
เอ๊ะตาพัดเมาข้าวจุดแล้วน้อยขอได้แล้วไปก็เถอะ คนเท้านี่เรา คือว่าวันนี้กับตาพัด นี่การมาของพวกเราวันนี้เจ๊ที่จะเจอเหล้ามาเลี้ยงเตือนแล้วแต่ว่าแกเก่ง